Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม สถานศึกษาเด่น เรามุ่งเน้นอย่างเหมาะสม คุณครูช่วยอบรม บ่มนิสัยให้ศิษย์ดี
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูปุ๋ยแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ครูปุ๋ยนะคะจะมาฝากเรื่องเกี่ยวกับคำคล้องจองสำหรับเด็กปฐมวัยของเรานะคะ สำหรับคำคล้องจองนะคะ คุณครูที่สอนเด็กๆนะคะ ส่วนมากคุณครูทุกท่านได้ใช้กันอยู่แล้ว แต่วันนี้ครูปุ๋ยนะคะ จะมาบอกเคล็ดลับนิดนึงว่า คำคล้องจองนะคะสำหรับเด็กปฐมวัยถ้าจะให้ดีให้เด็กจำได้นะคะ คุณครูจะต้องมีท่าทางประกอบให้เด็กด้วย ด้วยหนึ่งคุณครูคิดให้เด็กได้เลยสองให้เด็กในห้องของเรานะคะ คิดช่วยกัน และเด็กจะจำได้และมีความสุขนะคะ วัตถุประสงค์ของคำคล้องจองนะคะ ก็คือช่วยให้เด็กพัฒนาด้านทักษะทางภาษาความจำการพูด แล้วการแสดงออกสร้างวินัยให้กับเด็ก โดยเด็กเรียนรู้อย่างสนุกสนานและมีความสุขนะคะค่ะสำหรับวันนี้ครูปุ๋ยก็จะมีตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับอวัยวะนะคะ เรื่องอวัยวะของตัวเราเด็กๆจะชอบมากแล้วก็เป็นเรื่องในหน่วยที่เราเรียนกันอยู่แล้ว แต่วันนี้ครูปุ๋ยยกตัวอย่างมาเรื่องเดียวนะคะ เรื่องเดียวก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอีกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตาเนาะอวัยวะของตา ก็จะมีคำคล้องจองที่คุณครูเนี่ยแต่งขึ้นเองก็ได้ หรือว่า เราสามารถไปหยิบยืมของคุณครูในคลิปที่เขาออกกันเยอะแยะนะคะ เหมือนครูปุ๋ยครูปุ๋ยก็หยิบมา แล้วก็เราก็มาใส่ท่าทางประกอบเป็นของเราก็ได้นะคะ คำคล้องจองนะคะ เรื่องตานะคะ หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่างด้วยตาหนูเองนะคะสองครั้งไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เราคิดแล้วให้เด็กคิดตาม แล้วให้เด็กช่วยคิดได้หมดเลยนะคะ เอาอีกรอบหนึ่งนะคะ หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่างด้วยตาหนูเอง เป็นยังไงคะคุณครู คุณครูทุกท่านนะคะ อาจจะทำสวยและดีกว่าครูปุ๋ยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูปุ๋ยเพียงจะมายกตัวอย่างให้ครูนะคะ แล้วก็อยากฝากคุณครูปฐมวัยของเราทุกคนนะคะ ที่นะคะตั้งใจสอนเด็กโดยเอาคำคล้องจอง แล้วก็มีท่าทางประกอบใส่ไปให้เด็กๆด้วย เพื่อทำไมคะ ให้เด็กๆให้ลูกๆของเราเรียนรู้อย่างสนุกสนานและมีความสุขค่ะ วันนี้ครูปุ๋ยก็จะฝากคลิปสั้นๆนะคะ ไว้กับครูปฐมวัยทุกท่าน แล้วคลิปต่อไปนะคะ เรามาเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านสวัสดีค่ะ